นี้จะมีปัญหาสำหรับเรา แต่เราต้องพร้อมเสมอนะครับในวันนี้ในวันพรุ่งนี้เราไม่ทราบอะไรจะเกิดขึ้นเราบ้างแต่ต้องพร้อมเสมอเหมือนกับโยบ โยบเจ็บปวดมากทีเดียวนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น และ ถ้าวันนั้นเขาอยู่ระหว่างตรงกลางแล้วก็ฟังที่พระเจ้าตรัสกับซาตานซาตานพูดกับพระเจ้าเขายิ่งเจ็บปวดหนักขึ้นไปแต่นั้นเขาไม่รู้เลย ว่าทำไมพระเจ้าที่เขารักและหวงแหนพระเจ้าที่รักเขาอย่างแก้วตาดวงใจพระเจ้าที่อวยพรเขามาตลอดทำไมวันนี้อนุญาตให้ซาตานโจมตีชีวิตเขาถึงมากขนาดนี้ แต่ถึงแม้ว่าอะไรจะหนักเท่าไหร่นะครับแต่โยบยังถวายเกียรติแด่พระเจ้าเสมอ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นหนึ่งพระพรเป็นหนึ่งพระพรที่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วยเอเมนไหมครับ พี่น้องครับมาดูนะครับพฤติกรรมของคนกลุ่มที่สองในคริสตจักรอันตรายนะครับ ก็คือสักแต่รับพระพรไม่พอใจอธิปไตยของพระเจ้า บุคคลตัวอย่างนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือภรรยาโยบนั่นเองพี่น้องดูด้วยกันในบทที่2ข้อที่9ข้อที่10และภรรยาของท่านเรียนว่าท่านยังจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของท่านอีกหรือจงแช่งพระเจ้าและตายซะเถอะโอ้โห ภรรยาโยบ ตอนที่พระเจ้าอวยพรและมีลูกมีทรัพย์สมบัติคงมีแก้วแหวนเงินทองเยอะแยะใช่ไหมครับเสื้อผ้าคงจะดีหมดเลย แหมพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า คงจะเห็นด้วยกับโยบเยอะเลยใช่ไหมครับโยบออกไปเผาเครื่องหอมบูชาทุกเช้าแหมสามีเราทำดีมากกับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเลยอวยพรชีวิตของเราแต่วันนี้พระเจ้าเอากลับหมดเลย ภรรยากลับสั่งให้โยบแช่งพระเจ้าคิดดูแล้วกันไม่พอหญิงผู้นี้นะครับกลับแช่งสามีตัวเองด้วย พี่น้องครับพฤติกรรมแบบนี้อย่าให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ พระเจ้าเรารักและให้เกียรติสามีถูกไหมแต่ภรรยาคนนี้กลับเป็นคริสเตียนที่ไม่ได้ให้เกียรติสามีไม่พอยังเป็นคริสเตียนที่สาปแช่งพระเจ้าด้วยโอ้โห อันตรายมากถูกต้องไหมฮะถ้าเรามีคนแบบนี้ในคริสตจักรพี่น้องทำยังไง เกรี้ยวกราดกับพระเจ้าไม่พอใจพระเจ้าไม่พอทะเลาะกับสามีนั่นแหละพอมีปัญหาเกิดขึ้นแทนที่ช่วยสามีอธิษฐานด้วยกันพ่อนำมาอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้านำเราผ่านปัญหานี้ เลิกเชื่อพระเจ้าเลยไม่ต้องไปโบสถ์แล้วไปวัดดีกว่า ไม่เอาแล้วไปซื้อหวยดีกว่าซื้อลอตเตอรี่ข้างบ้านถูกเอาถูกเอาดูดิไปโบสถ์ใครถูกที่ไหน เสียหมดเลยเนี่ยภรรยาโยบเป็นคริสเตียนแบบนี้ สักแต่รับพระพรเมื่อพระเจ้านำกลับไปกลับไม่พอใจพระเจ้าพฤติกรรมของภรรยาของโยบพี่น้องหลายครับเป็นวิญญาณที่ไม่ถูกต้องพี่น้องอย่าให้วิญญาณนี้เกิดขึ้นในเราเอเมนไหมครับ พระเจ้าจะประทานให้พระเจ้าจะนำกลับไปเราก็ต้องสาธุการแด่พระเจ้าเหมือนที่โยบว่าข้าพเจ้ามาจากครรภ์มารดาตัวเปล่าถูกไหม ทุกอย่างก็เปล่าหมด เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยขอบคุณมากที่พระเจ้าให้เราถึงแม้จะเป็นรถเก่าก็ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมถึงแม้จะเป็นบ้านเช่าเก่าๆหลังหนึ่งห้องเล็กๆที่เราอยู่ชีวิตไปวันๆกับพระเจ้า ไปดูบ้านคนรวยแม้แต่เสาต้นเดียวยังแพงกว่าบ้านเราเลยใช่ไหม หินอ่อนทั้งเสาเลย ประตูอะไรเขาเรียกอะไรแอนลอยใช่ไหม เปิดปิดอัตโนมัติอีกแค่ประตูเนี่ยสร้างบ้านเราได้หลังนึงเลย เดินผ่านบ้านคนรวยโอ้โหแค่ประตูนะ สร้างบ้านเราได้ทั้งหลังเลย แต่เราขอบคุณพระเจ้าถึงแม้เราอยู่ห้องเล็กๆใช่ไหมรถเก่าๆทำงานเงินเดือนน้อยๆแต่เราอยู่กับพระเจ้าของเราเอเมนไหมครับเราพอใจในพระเจ้าที่พระเจ้าเมตตาต่อเรา แต่ท่านตอบนางว่าเธอพูดอย่างหญิงโฉดจึงจะพูดเราจะรับสิ่งดีจากพระเจ้านะฮะของพระเจ้าและจะไม่รับของไม่ดีบ้างหรือแม่นี่คือหัวใจคริสเตียน อย่าสักแต่รับพระพร ถ้าวันนี้โมงนี้วันนี้หรือพรุ่งนี้พระเจ้าเราอยู่ในความทุกข์เราก็ขออยู่ในความทุกข์เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนไหมครับ ด้วยนี้ถ้าหากเราไม่เตรียมตัวให้พร้อมในแต่ละวันพี่น้องจะรับสภาพไม่ได้นะ จะสติแตกเหมือนกับภรรยาโยบเข้าใจไหม ถ้าหลายคนก็ถามอ้าวแล้วทำไมพระเจ้าไม่จัดการภรรยาโยบไอ้ผู้หญิงที่สาปแช่งพระเจ้าแบบนี้น่าจะมีไฟจากท้องฟ้าลงมาเผาเลย ตายต่อหน้าโยบไปเลย พระเจ้าจะมีเมตตาเรื่องนี้เพราะพระเจ้ามีแผนสอง แผนที่จะอวยพรโยบแผนสอง เพราะโยบต้องมีทายาท เพราะภรรยาคนนี้ถึงแม้จะสาปแช่งพระองค์จะก้าวร้าวต่อพระองค์อย่างไรก็ตามแต่พระองค์เห็นแก่โยบ พี่น้องพอจะได้ข้อคิดหรือยัง ว่าพระเจ้ารักเวลารักรักขนาดไหนขนาดมีคนมาด่าต่อหน้าเลยนะ พระองค์ยังอดทน เห็นไหมเหมือนที่พระเยซูถูกด่าข้างล่างอ่ะใช่ไหมถูกตรึงไม้กางเขนเจ็บปวดพออยู่แล้วไอ้ข้างล่างยังชี้หน้าด่าเลยใช่ไหมฟาริสีธรรมจารย์ใช่ไหมชาวยิวตอนนั้นใช่ไหมเฮ้ยพระเยซูไอ้ขี้โม้ ไหนว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ลงมาที่จากไม้กางเขนน่ะอีโธ่เอ้ย พระองค์ยังบอกเลยครับพระบิดา ยกโทษให้เขาด้วย อดทนขนาดไหน ตอนที่พระองค์ทรงบอกสาวกจำได้ไหมครับพระองค์สามารถเรียกกองทัพจากสวรรค์มา12กองได้ทันที ปราบไปราบเรียบไปเลยโลกนี้คนชั่วทั้งหลาย แต่พระองค์ไม่ได้มาเพราะแบบนั้นพระองค์มาเพื่อให้อภัย มาเพื่อนำคนบาปกลับมาสู่ความจริงของพระเจ้านั่นคือความรักที่ยิ่งใหญ่นั่นเช่นเดียวกันโยบก็เป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่สะท้อนถึงชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ที่อดทน ถูกไหมฮะ อดทนถึงไม่ต้องสูญเสียทุกอย่างพระเยซูเจ้าสูญเสียทุกอย่างถูกไหมครับ ยอมสละถึงเลยฮะสภาพการเป็นพระเจ้ามายอมให้มนุษย์แบบเราเนี่ยตบถุยน้ำลายใส่ ฟาดด้วยแส้ เลือดกระเด็นเนื้อกระฉูดเลยพระองค์ยอมทุกอย่างเพื่ออะไร เป็นการสำแดงที่ชัดเจนโยบเช่นเดียวกันลูกตายวันเดียวเลยทุกอย่างที่มีหมดเลยหมดสภาพ เป็นโรคตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเป็นฝีทั้งตัว แต่ท่านก็ยังยอมที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหลายคนอ่านบอกว่าแต่บางครั้งโยบเขาไม่ได้พูดจาบจ้วงพระเจ้าเขาเป็นเพียงแต่ระบายความในใจกับพระเจ้าเท่านั้น โยบไม่ได้ละทิ้งพระเจ้าถูกไหม ท่านที่ภรรยานะเสี่ยมสอนเลยนะครับทิ้งซะอย่าเชื่อพระเจ้าองค์นี้สาปแช่งเลย เรามีพระหลายองค์ ไปเชื่อองค์ไหนก็ได้โอ้โหภรรยาไปถึงขนาดนั้นคริสเตียนหลายคนก็หลุดโลกไปขนาดนั้นเหมือนกันนะถูกไหม พอพระเจ้าไม่อวยพรขึ้นมาโกรธพระเจ้าและไปหันพึ่งสิ่งต่างๆที่เคยทำมา และยั่วเย้าพระเจ้าให้โกรธพระเจ้ายังอดทนนะกับหลายๆคนอยู่ถูกไหมอดกลั้นอยู่นะครับพี่น้องจึงหนุนใจเช่นกันและกันในพระธรรม2โครินธ์บทที่6ข้อที่1ในเมื่อเราทำงานร่วมกับพระคริสต์แล้วเราจึงขอวิงวอนท่านว่าอย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นเห็นไหมฮะ มีคำหนุนใจถ้าเรามาเป็นคนงานของพระเจ้าเป็นคนงานที่ร่วมงานกับองค์พระเยซูคริสต์ร่วมแบกแอกของพระองค์ ก็อย่าสักแต่รับพระคุณเท่านั้น ยามใดโมงใดที่เราต้องเข้าสู่การทนทุกข์เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าก็ต้อง ทำงานด้วยความสัตย์ซื่อด้วย ไม่ใช่ไม่ไหวแล้วทิ้งกางเขนเลย สละสภาพการเป็นผู้รับใช้ ไม่เอาแล้วไม่ได้พี่น้องหลายครับ งานของพระเจ้าสำคัญที่สุดเอเมนไหมครับ และงานของเรานั้นพระเจ้าจะอวยพรอย่างแน่นอนแต่ขอเราสัตย์ซื่อในงานของพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรในหน้าที่การงานของเรานะครับผมบอกแล้วว่าปีที่ผ่านมาพี่น้องครับถ้าหากเรายังหลงกับชื่อเสียงเงินทองความสามารถผิดประเด็นมาก ปีนี้พี่น้องครับให้เราลุ่มหลงในพระเจ้าเอเมนไหม รักพระเจ้าให้มากขึ้นมองที่พระเจ้าเท่านั้นนะครับอย่าเป็นคนอันตรายในคริสตจักรเป็นอันขาดอย่าเป็นคนอันตรายในชุมชนของพระเจ้าแต่จงเป็นคนที่เต็มไปด้วยพระพรเอเมนไหมครับ หนึ่งพระพรก็คือคนที่ยอมจำนนต่ออธิปไตยของพระเจ้า หนึ่งอันตรายนะครับคนแรกก็คืออะไรครับสักแต่รับพระพรไม่ยอมจำนนต่ออธิปไตยของพระเจ้าเรามาดูครับอันตราย อีกอันตรายหนึ่งนะครับที่ไม่สมควรเกิดขึ้นท่ามกลางเราทั้งหลาย กลุ่มนี้ก็เกิดขึ้นในคริสตจักรด้วยเช่นกันก็คือพิพากษาคนอื่นด้วยการสันนิษฐานของตนเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันตรายที่มักจะมีเกิดขึ้นในคริสตจักรของพระเจ้าในพระธรรมโยบมีภาพหนึ่งที่สะท้อนถึงพฤติกรรมของคริสเตียนในการใช้ความคิดและคำพูดในทางที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนอื่นและยังขาดนะและไม่ใช่ฮะและยังพาดพิงอ้างไปถึงพระเจ้า เข้าใจไหมฮะ พูดออกไปและอ้างพระเจ้าด้วยอ้างพระวจนะด้วยและสร้างความเจ็บปวดให้กับพี่น้องนะครับผมจะหยิบยกลักษณะคำพูดของเพื่อนโยบแต่ละคนนะครับที่กล่าวหาต่อโยบว่าโยบต้องทำบาปอย่างใดอย่างหนึ่งและพยายามแนะนำให้โยบสารภาพและยอมจำนนต่อพระเจ้า พี่น้องเราต่างทราบดีว่าโยบไม่ได้ทำบาปกับพระเจ้า แต่เป็นการอนุญาตของพระเจ้าให้เกิดขึ้นถึงความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่คนในยุคนั้นนะครับไม่แตกต่างคนในยุคเราเหมือนกันสิ่งต่างๆสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นเพราะเขาต้องทำบาปอย่างแน่นอน คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ด้วยนี้หลักศาสนศาสตร์ของเพื่อนโยบเลยผิดไปกับความคิดของพระเจ้าไกลทีเดียว ดูด้วยกันนะครับ เรามาดูคนแรกพี่น้องเพื่อนของโยบคนแรกคือเอลิฟัสบทที่5โยบบทที่5ข้อที่8ที่9กล่าวว่าส่วนข้าข้าจะแสวงหาพระเจ้าและข้าจะมอบเรื่องราวของข้ากับพระเจ้าโอ้โห ประมาณว่าไปคุยกับโยบโยบสารภาพบาปเสีย ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่ยอมทนอย่างนี้หรอกนี่แกดื้อด้านมากดูที่เป็นฝีเนี่ยหัวจรดปลายเท้า ลูกตายหมดและยังบอกตัวเองไม่ผิดอีกสารภาพบาปซะ ถ้าเกิดพี่น้องบางคนมาพูดแบบนี้กับเราทำยังไงพี่น้อง เราบริสุทธิ์ใจกับพระเจ้าตลอดเวลารู้สึกว่าไม่มีอะไรฟ้องผิดเลยแต่อยู่ๆเราเป็นมะเร็งขึ้นมา และไปนอนที่โรงพยาบาล แต่มีพี่น้องคริสตจักรมา แล้วก็พูดเปรยๆแบบนี้ พี่สารภาพบาปพระเจ้าดีกว่าไหม เรารู้สึกยังไง พระเจ้ารักนะพี่พระเจ้าเคยสอนเราไม่ใช่หรือว่า บาปของเราจะแดงเข้มมากขนาดไหนพระเจ้าจะชำระให้ขาวสะอาดยิ่งกว่าหิมะ ผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยากจะตายวันนั้นเลยนะ ทำไมเพื่อนมาเยี่ยมแล้วใช้คำพูดแบบนี้ ทำไมมองว่าฉันทำบาปกับพระเจ้า เหมือนกันลักษณะโยบแบบเดียวกัน โยบบอกเขาต้องการสู้คดีกับพระเจ้าพี่น้องคำว่าสู้คดีเนี่ยเป็นภาษาไทยรู้สึกจับจ้วงใช่ไหม รู้สึกโยบพูดประโยคนี้หนักนะกับพระเจ้าคำว่าสู้คดีแต่ภาษาเดิมภาษาฮิบรูคำว่าสู้คดีคือต้องการปรับความเข้าใจเท่านั้นเอง โยบต้องการปรับความเข้าใจกับพระเจ้าว่าพระองค์มันคืออะไรเนี่ย ทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับข้าพระองค์เล่าและทำไมพระองค์เงียบพระองค์ไม่พูดอะไรเลย พระเจ้าเงียบตั้งแต่บทแรก ไปพูดอีกทีบทสุดท้าย พี่น้องเข้าใจไหมเหมือนกับโยบอยู่ในการอธิษฐานตลอดเวลาแต่พระเจ้าไม่ตอบเลยพระเจ้าทดสอบให้สุดๆไปเลย เพราะพระองค์ชมเชยไปแล้วไง พระองค์ชมเชยโยบต่อหน้าซาตานไปแล้วพระองค์ก็ต้องการให้ถึงขีดสุดเหมือนกันว่าดูซิว่าโยบนั้นจะเป็นจริงดังที่เราได้กล่าวไหม